วันนี้พบกับแขกรับเชิญพิเศษครับ คุณมานิดานะครับ เดี๋ยวกล้องทางกล้องนะครับเซ็นเซอร์หน้าเพื่อความปลอดภัยทางชีวิตของเพราะว่าต้นตระกูลเขา นะครับเป็นระดับสูง วันนี้เราสัมภาษณ์ว่า3 ปีที่ผ่านมาเขาไปอยู่ไหน แล้วก็ไม่มีใครทราบข่าวเขาเลยหรือวันนี้โอนให้คุณ ที่ว่าก่อนครับสัมภาษณ์สดพิเศษครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาถามถึงสถานการณ์เป็นอยู่ของชีวิตของครับนะครับ ไม่ทราบว่าชีวิตของคุณหลังจาก3 ปีผ่านมาแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ตั้งแต่ที่โดนสึนามิ ชีวิต ไม่ได้เหลืออะไรเลย
ใจเย็นนะครับ เอาที่ใจเย็นครับ
วันนี้ผมสองคนเนี่ยมาออกรายการวันนี้เพื่อให้สังคมเนี่ยเรียกร้องนะครับสิทธินะครับ วันนี้คุณตั้งใจเรียนนะคุณได้รับความเป็นธรรมแล้ววันนี้คุณมาอยู่กับผมสองคนคุณได้รับความเป็นธรรมแล้ว คุณสินชัยจุนนะครับ
ใจจุ่มเนี่ย
วันนี้คุณขอเชิญสักถามประเด็นพิเศษในวันนี้ครับ
ไม่ทราบว่าตอนที่คุณลอยลำอยู่กลางทะเลนั้นคุณใช้ท่อนไม้ต้นที่เท่าไหร่ครับ
เรื่องมันเศร้าค่ะ พอดีว่าตอน
ทำไมคุณไม่นับล่ะครับผมให้คุณนับครับ
เป็นนะครับคุณครับ
แต่ที่รู้ มะพร้าวอะตีไป
ไม่
ตอนนั้นมัน
ทำให้ จริงๆแล้วพันธุกรรมของพี่เป็นยังไง
ครับคุณพี่ข้างล่างครับหน้าแต่เดิมครับ ข้างล่างนะครับหน้าแต่เดิมเป็นอย่างในรูปนี้เลยป่ะครับ
สวยกว่านี้ คนที่ไปทำดั้งมาก็โอเคค่ะแล้วพอ จำได้ว่าตัวเองอะไปเล่นบานาน่าโบ๊ทที่ภูเก็ตแล้วก็ไปได้ประมาณสักกลางทะเล12 ไมล์ เลยล่ามค่ะของ เรียกว่าเป็นอะไรอ่ะ ทุ่นไปเกาะทุ่น
ทุนร่อย
แล้วพอดีนี่แบบไอ้ทำไมคน เลยก็แบบเอ้ยดีใจตัวเองคนจะมีคนเดียว ในอันดามัน ก็เลยแบบว่า นี่มันคงแบบสนุกอ่ะก็เลยไปเกาะทุ่นแล้วสักพักนึงมันมีทุ่น
แล้วตอนนั้นคุณคิดว่าคลื่นขนาดใหญ่ที่คุณมองเห็นเนี่ยคุณกำลังเกาะทุ่นคล้ายๆที่เรียกว่าถังขยะ
ไม่งี้เองเหรอเด็ก
คุณรู้ได้ไงว่านั่นคือคุณโดนแน่แล้วคุณโดนสึนามิแน่แล้ว
ก็คิดว่าคือประมาณ4-5 เมตร
4-5 เมตรที่คุณโดนนะ
ที่ฉันโดนนะคะ แล้วก็พอดีนี่เห็นว่า ท่อนไม้เนี่ยมันพัดมานะคะก็พยายามจะหลบหลังทุ่นแต่พอดีมันหลบไม่ทันจริงๆอะค่ะ ช่วงนั้นนี่ที่อยู่ จากอเมริกาแล้วก็ไปตัดเล็บที่ แปลกๆมา
แต่ก็รักก็ตุ้มตามตุ้มตามเลย
2 เมตรได้
เรียบร้อย แล้วตอนนั้นคุณน็อกไหม แล้วอะไรที่เป็นตัวจุดประกายที่คุณจะขึ้นฝั่งแล้วมีคนพบเจอแล้วมาอยู่บนเกาะที่ประเทศ
ตอนนั้นรู้สึกว่ามีเรือประมงค่ะจำได้ว่ามีเรือประมง
ข่าวนะ เขาผู้ชายแล้วเขาผู้ชายครับ
พม่าค่ะ
และนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของเรื่องว่าทำไมนางสาวที่ พนิดาเนี่ยที่หายไป3 ปีเนี่ย จึงมีสัญชาติพม่า ตมเนี่ยแล้วก็ยังไม่ได้พิสูจน์สัญชาตินะ
จำได้แล้วค่ะไปลง
ตอนนี้คุณไม่ทราบว่าลงทะเบียนมากี่ปีนะ แล้วคุณไปลงแล้วนะ แล้ว
เขาให้ตั๋วฟรีค่ะถ้าไม่มีตั๋วก็คงจะนั่งรถไฟไป
นั่งรถไฟใช่ไหมครับ แล้วนี่คืออุทาหรณ์นะครับสำหรับคนที่เล่นทะเลอยู่กลางทะเล 12 ไมล์เนี่ย คุณคิดว่าใช่เรื่องตลกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ 12 ไมล์ทะเลนี้นางสาวพนิดาทำสถิติโลกมาแล้วนะ ในการเล่นบีช
ค่ะเกาะ
แล้ววันนี้คุณแม่คุณเจอหรือยัง แล้วที่หลังจากที่สัมภาษณ์นี้บอกว่าคุณแม่คุณเป็นคุณตุ๊กกี้ของคุณ ไม่ทราบว่าเป็นแม่ที่คุณหรือเปล่านานแล้วหรือเปล่า
แล้วไปอยู่กับแม่ชาวญี่ปุ่นใช่ไหมครับ
ฉันตอบเอง
โอ้
วันนี้คุณตุ๊กกี้ครับคุณตุ๊กกี้ที่ฟังอยู่นะครับเดี๋ยวทางเราจะ
เองแล้วเหรอ
วิดีโอลิงก์นะครับส่งไปหาคุณตุ๊กกี้นะครับ ฮัลโหลครับสวัสดีครับคุณตุ๊กกี้ครับ สัญญาณหลุดไปนะสัญญาณหลุดไปนะเราตามติดต่อโอเคครับคุณตุ๊กกี้นะครับถ้าดูอยู่ตอนนี้นะครับ ลูกสาวของคุณแท้ๆนะครับกับหาคุณและพ่อแท้จริงคุณสามารถบอกได้วันนี้ผมเซ็นเซอร์หน้าคุณครับ คุณบอกแล้วนะครับพ่อแท้จริงไม่ใช่ชาวอเมริกันนะผมรู้นะ
คุณรู้เหรอคะ
ผมรู้เพราะผมสองคนได้สืบประวัติมาพ่อของคุณที่แท้จริงคือใครครับบอกกับทางกล้องครับ ไม่ได้ยินครับ
ไม่ได้ยิน
คุณตุ๊กกี้แล้วก็คุณโหน่งชาชาอันนี้ผมไม่รับผมสองคนเนี่ยเป็นแค่ผู้สื่อข่าวเท่านั้นนะครับ แต่ตัวที่บอกเฉยๆตัวที่บอกนี่คือคุณพนิดาบอกว่า
ทั้งวันน่ะ
บิดาและก็มารดาของคุณนั้นเป็นคุณตุ๊กกี้และก็คุณโหน่งชาชาชา วันนี้สังคมได้รับรู้แล้วคุณโหน่งกับคุณตุ๊กกี้นั้นเป็นสามีภรรยาแล้วก็ออกลูก
แล้วก็มีลูกนะครับลูกหนึ่งคนคือคุณ
คุณพนิดานะครับ
ไม่ทราบว่าชื่อเล่นที่แท้จริงของคุณชื่ออะไรนะคะ
ชื่ออเล็ก
อเล็กอเล็ก
หลังจากโดนสึนามิแล้วเนี่ยก็เปลี่ยน
เปลี่ยนเป็นเพศชายเอ้ยเปลี่ยนเป็นเพศหญิงเหรอคะ
พ่อตามจริงพ่อให้มาอเล็กแต่มันก็เปลี่ยน
เปลี่ยนเป็นอะไรคะ
อาใหญ่
เป็นปางปางอะไรครับตอน
ไป
ปางช้าง ตอนที่คุณไปทำจมูกเนี่ยคุณได้บอกหมอหรือเปล่าว่าให้เหลากรามนิดนึงนะ
ขอให้ทำสามอย่าง
อันนี้ถือนะเหมือนโปรโมชั่นพิเศษนะฮะ
ไม่ทราบว่านี่หน้าของคุณถูกกระทบด้วยลูกมะพร้าว
อันนี้ไม่แน่ใจค่ะแต่ที่โดนจริงๆเลยนะคะคือต้นมะพร้าว
โอ้อาจจะมีส่วนในการทำให้
แต่มันอาจจะมีจริงๆว่าแบบมันอาจจะแบบโดนมากอะโดนมากกว่านี้ค่ะ
เอาละครับเอาเวลาวันนี้ทาง
เวลา
วันนี้เวลานะครับได้ถึง เวลาระยะหนึ่ง แล้ว ทาง
รายการ จะช่วยมีอะไรช่วยก่อนไหมครับ
วันนี้ทางรายการได้สนับสนุนจาก Angry Bird นะครับผู้สนับสนุนรายการใหญ่
แอนกี้เบิร์ดนะฮะผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ
ทิชชู่ตาอะไรทิชชู่ตาอะไร
ทิชชู่นะทิชชู่ตา
รอละเอียดค่ะ
ละเอียดฮะ
ที่เป็นผู้สนับสนุนรายการใหญ่ขอมอบน้ำหนึ่งแก้วนะครับแล้วก็ตั๋วเดินทางตามหาคุณพ่อ